สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอุด้งมาฝากกันอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้แนนจะไม่เอาอุด้งไปต้มหรือไปทำอะไรน้ำน้ำจะเอามาผัดกันค่ะ นั่นก็คือผัดอุด้งปูอัดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำผัดอุด้งปูอัดกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลย ปูอัดค่ะ หั่นเป็นฉลับฉลับหรือว่าถ้าใครอยากหั่นยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามใจเลย เส้นอุด้งค่ะ เอาไปลวกแล้วก็มาไอ้นี่ไว้นะคะ พักไว้ ซูชินี่ค่ะ เป็นคล้ายๆแตงกวานะคะ น้ำมันค่ะ เห็ดหอมหั่นเต๋าค่ะ พริกหวานค่ะ โชยุ น้ำเปล่าค่ะ มิรินค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำผัดอุด้งปูอัดกันเลยค่ะ เริ่มจากนี่เลย เราก็ตั้งไฟก่อนเลย ใส่น้ำมันค่ะ รอให้น้ำมันร้อนแป๊บนึง แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ยังไม่ร้อนเลย ค่ะ ตอนนี้น้ำมันเราก็ร้อนแล้ว แล้วก็เห็ดของเราก็ใส่ลงไปผัดนะคะ เราตามด้วยนี่เลย พริกหวาน ซูชินี่ค่ะ พวกผักอันนี้เราจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่ตามที่แนนใส่ก็ได้ค่ะ สามารถเลือกเองได้เลย ผัดให้พอผักสลดนะคะโอเค เมื่อผักเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ปูอัดลงไปเลยค่ะ ผัดสักพักนะคะ ให้ปูอัดเราเนี่ยเริ่มแบบโดนความร้อนนิดนึง แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ มิรินค่ะ โชยุค่ะ ใส่น้ำเปล่าด้วยค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะผัดต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะ ให้น้ำตาลเริ่มละลายแล้วก็เริ่มเข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนใส่เส้นกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครชิมรสชาติก่อนก็ได้นะคะ เราค่อยใส่เส้นลงไป ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ เราก็ใส่เส้นลงไปค่ะ ขยี้ขยี้ให้เส้นแยกออกจากกันด้วยนะคะ ผัดให้ตัวเส้นเริ่มซึมตัวน้ำซอสลงไปก่อนนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟผัดอุด้งปูอัดกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลย ใส่จานเลย นี่ โอเค เราจะตกแต่งด้วยปูอัดที่เรามาฉีกเป็นฝอยๆไว้นะคะ ด้วยนี่เลยสาหร่าย ใครจะตกแต่งจานยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคนเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ ผัดอุด้งปูอัดค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี สวัสดีค่ะ